วันนี้นะครับเราจะมาด่าเซิร์ฟไอ เซิร์ฟพี่อะไรก็ไม่รู้นะแม่ง ไอสัตว์กูซาผมนะครับไม่ได้พูดผิดครับขอโทษด้วยครับ ที่พูดคำหยาบผมเนี่ยนะครับ มีตังค์อยู่ตั้งสองล้านครับ เซิร์ฟเก่าครับ แม่งเล่นได้วันหนึ่งมันปิดหนีครับ เดี๋ยวผมให้ IP ไว้ใต้คลิปเลยนะครับว่าเซิร์ฟไหนครับ เห็นไหมครับฆ่าซอมบี้ก็ไม่ได้ตังค์เหี้ยอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะชี้แอดมินให้ดูนะครับ แอดมินคือ แอดมินมันไม่อยู่ครับ แอดมินมันไม่อยู่นะครับ แม่งกากที่หมายเลย นั่นนะครับคนที่ชื่อหนึ่งสอง อี อะไรเนี่ยครับ กากสุดๆครับ นั่นแหละครับแอดมิน แม่ง เดี๋ยวผมจะพาไปชมสปานะครับ มันเกรียนครับอย่าไปเล่นครับเซิร์ฟนี้ครับ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เกรียนครับ ไม่ดี เชื่อผมครับ เดี๋ยวผมจะให้ IP ไว้นะครับ นี่นะครับชื่อเซิร์ฟ นี่นะครับ ขอไปก่อนนะครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ